สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาแล้วค่ะ ตอนนี้ถึงป่าเห็ดแล้วนะคะ คืออาทิตย์ที่แล้วแค่ก็มาแถวนี้นะคะ แต่ว่าเห็ดยังเล็กๆอยู่ แล้ววันนี้ก็วันเสาร์อีกแล้ว วันนี้เข้าป่าเห็ดเช่นเคยนะคะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้ก็มาถึงตรงนี้ขับรถมาถึงข้างทางนี้ก็เห็นเห็ดโผล่ขึ้นมาเลยค่ะทุกคน ดีใจมากๆเลย นึกว่ามีคนมาเก็บเสียแล้ว ยังไม่มีคนมาค่ะแถวนี้ มาค่ะดูเห็ดกันนะคะ
นี่ค่ะเพื่อนๆดูโผล่ขึ้นมาแล้วนะคะ นี่เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นเห็ดผึ้งหวานนะคะ ดูค่ะ โห ดูนี่ค่ะใหญ่ขนาดไหน ใหญ่มากเลยค่ะทุกคนดู โห นี่เลยค่ะ โห สวยมากเดี๋ยวให้พี่ลูกมาตัดขาเห็ด ตอนนี้พี่ลูกไปหาที่จอดรถค่ะ ทางนู้น แคทเจออีก ทางนู้นเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ นู้นเห็นไหมคะ เดี๋ยวแคทจะซูมให้ดู นี่ ไปกันเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ดู โห สวยมากเลยค่ะ แข็งๆเลย โอ้ แน่น นี่ค่ะ โห สุดยอด ลมแรงค่ะทุกคน อาทิตย์ที่แล้วมาร้อนมากๆ แต่ว่าวันนี้เย็นๆนะคะ เย็นสบาย ลมแรงด้วย มาค่ะ ตัดขาเห็ดกัน โอ้โห พี่ลูกเปลี่ยนมีดใหม่แค่ใช้ยังไม่เป็น แค่ต้องใช้มีดเล็กๆ นี่ค่ะ มา แยกดอกนี้ก่อน นี่สวยมากเลยขาเห็ดจะใหญ่มากนะคะทุกคนดูนี่ค่ะ โอ้เริ่มเป็นหนอนแล้วดู โอ้ทุกคนเสียดายจังเลยดูค่ะเป็นหนอนค่ะดอกนี้ เก็บไว้ประมาณนี้ก่อนค่ะ เห็นไหมคะเวลาถ้าหากว่ามันเริ่มร้อนนะคะมันจะเป็นหนอนไวมากอาทิตย์ที่แล้วที่เรามายังไม่เป็นหนอนเลยค่ะเห็น นี่ค่ะ3ดอก โอ้โหเจออีกแล้วค่ะทุกคน มาแค่จะซูมให้ดู นี่ ตรงนี้ค่ะดู ไปกันเลยค่ะนี่ นี่เลยค่ะ แน่นๆเลยนี่ โหเริ่มบานแล้ว เดี๋ยวให้พี่ลูกตัดขาก็แล้วกัน
หมดแล้วใช่ไหม
หมดละ
ปีหน้ามาเอาเห็ดปวกตรงนี้
เซฮัลโหลก่อนยังไม่เห็นเลยวันนี้
สวัสดีครับ
<laughs> ไปกันค่ะ ตามพี่ลูกมา <laughs> เอาถังทั้งสองอัน เห็ดเยอะมากเหรอ ไม่กับเมื่อกี้แคทเอาถังออกมาอันหนึ่งแล้วพี่ลูกเดินมาก็เลยเอาอีกถังออกมา ก็เลยสองถังแบกไป โอ้ สองดอกเหรอไม่ดอกเดียว โอ้โห อันนี้อ่อนกว่าที่เมื่อกี้แค่เก็บ
โอ้ยยุง
เดี๋ยวอย่าลืมใส่ยานะ นี่ค่ะทุกคนสองดอกนี้จะอ่อนกว่าที่เมื่อกี้ที่แคทเก็บนะคะ ดูค่ะข้างล่าง รังผึ้งของเขายัง ขาวๆอยู่ เริ่มเหลือง โอ้แข็งๆเลยเนาะ
ยังใช้ได้อยู่ ยังใช้การได้อยู่
ยังสวย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยุงยุงยุง
ไปฉีดยา วันนี้ได้แต่เห็ดบานเดี๋ยวเราจะต้องขึ้น ที่สูงกว่านี้อีกนิดนึง เพราะว่าอันนี้ยังอยู่ ต่ำอยู่นะคะ ข้างทางเลยจ้ะ โหโหทำไมมันพูนใหญ่ขนาดนั้น นี่ค่ะ ดูตรงนี้สิ
นี่เลย
โอ้ ใหญ่เลย
โอ้ โอ้แข็ง บอร์เดอร์ในตัดอย่างนี้เนาะ ข้างล่างมันแข็งแก่
บัตเตอร์นี้ขาเขาก็จะแข็งๆนะคะ ที่ข้างล่างสุดนี่ค่ะ เราต้องตัดขึ้นนิดนึง ตัดยาวนิดนึง ดูดอกนี้สิใช่ไหม โอ้โห ใหญ่มากเลย นี่ดูสิ ว้าย อ๋อ ซูมใกล้เกินไป นี่ค่ะ มีหลายคนบอกว่าเห็ดบาร์นี้จะอร่อยกว่าเห็ดคิงนะคะ เห็ดผึ้งหวาน
สองดอก
มันอยู่ที่คนชอบอะค่ะ สองดอก โอ้โห นี่ ดูสิพี่ลูกบอกว่าใช่ โอ้โห สวยๆเลย เดี๋ยวจะไปใกล้ๆ ดูนี่นะคะ มันจะพูนขึ้นมาแบบนี้
แข็งอยู่
โอเค เปิดดูสิ
นี่
โอ้โห โอ้ดูขา ดูขา เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ค่ะ สุดยอดมากเลย เอา เก็บดูสิ เอาเลย โอ้ ตรงนี้มันใช่เหรอ
เมื่อก่อนเราหาตรงโน้นแล้วมันก็มานี่นี่ดอกนึง
นั่นแหละ นั่นแหละ เห็นเขาเขี่ยแบบ
จริงด้วยนี่
จริงเหรอ เห็นเขาเขี่ยแบบ โอ้โห ดูไม่รู้เรื่อง แต่ทำไมมันพูนขึ้นมาแล้วมันไม่เก็บอ่ะ
นี่
นี่ค่ะ
ถูกมีดแทงแล้ว
นี่ดูสิ โอ้โห
ตอนนี้มันเริ่มออก ที่
เข้าไปลึกนิดนึง
เพราะว่า เดี๋ยวนี้มันร้อนแล้วมันเข้ามาใน
ในร่มเนาะ
สองดอก
สองดอกแบบสวยๆ ไม่ดูเหมือนว่าเขาเขี่ยมาใหม่ๆเลยนะเนี่ย มาดูตรงนี้นะคะเพื่อนๆดูสิใช่หรือไม่ใช่ พูนๆนี่ค่ะ นี่ ใช่ไหมเอ่ย โอ้โหใช่จริงๆด้วย โอ้ยโดนคนเหยียบค่ะทุกคน ดูนี่ นี่ค่ะ แต่ขานี่ยังใช้ได้นะคะ อ่ะปิด โดนเหยียบ
ไม่ใช่ดิ นี่ นี่
โอ้ตั้งสองดอกแน่
นี่มีหนอนแล้วนี่เห็นไหม
เริ่มมี
ร้อนมาก เห็ดก็ไม่มีหนอนก็มาเยี่ยมละ เห็นไหมนี่
นิด
ใช่ตัวนี้
ตัดอันนี้ก่อน
อุ้ย ลึกไปนิดหน่อย
ไม่ใช่นิดหน่อยแล้วค่ะเยอะแยะเลย ตั <laughs> ดเข้า ตัด หนามาก
โอ้
เสียบเข้าเห็ดเลย ดูค่ะได้หลายดอกเลย
ประมาณนั้นแหละ
โอ้ นี่ออกมาแบบนี้เลย
มันเล่นแบบนี้เลย
นี่ <laughs> หัวโผล่ออกมาเลย
โอ
โอ้
้
ทำไมสั้นสั้น
แต่มันจะบานแล้วนะเนี่ย
โอ้แต่ดูขาอ่อนๆแต่ขาสั้นมากค่ะดูค่ะ นี่ดูหัว โอ้โหดูดอกเขาค่ะดูค่ะ ค่ะมีเพื่อนๆถามว่า เอามือไป ล้วงแบบนี้ไม่กลัวงูเหรอคะ ทางนี้ไม่ค่อยมีงูนะคะแคทเก็บเห็ดมาประมาณ10 กว่าปีแล้วแคทเห็นงูประมาณ2 ครั้ง คืองูเล็กๆเป็นงูที่ไม่มีพิษนะคะ จะไม่ค่อยเห็นงู เพราะว่าป่ามันจะเย็นงูก็จะไม่ค่อยอยู่นะคะ เวลามีแดดก็ จะอุ่นขึ้นมาแต่ถ้าไม่มีแดดมันก็จะหนาวนะคะตอนกลางคืนก็จะหนาว เกือบจะโดนรถทับแล้วค่ะนี่ค่ะ เล็กๆนี่ <laughs> เกือบเลยดูเล็กนิดเดียว
เอา
<laughs> ขนาดนี้ยังเห็นไหมล่ะ
อืม
ตัดใส่นั่นเลย
อันนี้ไม่ได้กินเนาะ
<laughs>
แค่เอาไป รู้ว่าเป็นเห็ด
ครั้งที่แล้วปีที่แล้วนะคะไม่ใช่ครั้งที่แล้วปีที่แล้วมาแถวนี้เห็ดใหญ่ เห็ดสวยมากเห็ดเยอะด้วย
ปีนี้มาสองครั้งแล้วไม่เจอ
ปีนี้หาเห็ดยากแต่ละจุดได้ดอกสองดอกเท่านั้นเองนะคะไม่ได้เยอะ
อืม
โอ้โห โดนกระรอกกินไปนิดนึงกวางนั่นนะไม่ใช่กระรอกนั่นนะ กินแบบนั้น
กระรอก
กระรอกเหรอ อย่างน้อยวันนี้มาเราก็เจอเห็ดก็ดียังดีใจ โอเคอยู่ นี่ค่ะอันนี้ตรงนี้ก็มีอีกดอกหนึ่งไหนดูสิ จะพูนขึ้นมาแบบนี้ สองดอกแล้ว ใช่ไหมโอ้สวยมากเลยดูสิ
อืม
สีขาวๆ
อืม
แข็งๆเลยใช่ไหม
อืม
ตรงนั้นมีดอกนะ
ร้อน ร้อนมากๆเลยเนาะ
ใช่แดดตรงตอนนี้แดดกำลังแรง โอ้ไม่ใช่นะ
อืม อืม
ใช่ไหมไม่ใช่หรอก คงจะไม่ใช่
ไม่ใช่เอาอยู่ ไม่รู้ว่าที่ไหน
ปีที่แล้วแถวนี้โอ้โหเยอะมากปีที่แล้ว
โอ้นี่ดอกนึง
ใช่ไหม นี่ตัวนี้ก็ใช่หรือเปล่าเนี่ย
ใช่แต่ไม่ใช่ดอก ไม่ใช่เห็ดแต่นั่นใช่เห็ด
ตรงนี้ใช่ไหม โอ้ยใช่จริงๆด้วย นี่ค่ะ ดอกนี้เล็กๆเดี๋ยวจะปิดไว้
อืม
โอ้ดีใจสุดๆเลย ไปดูตรงที่เราเก็บตรงนั้นอะนี่ไง
ดูเดินตรงนั้น
รอยแตกอันนี้ไง
ใจก้า
แม่โน นั่น
นั่น
นั่นนั่น โน่นตรงโน้นก็มี โอ้โห สวยเนาะกลมๆเลย เห็ดผึ้งเนยนะคะทุกคน มาค่ะตรงนี้ก็มีอีกดอกนึง นี่
สองดอก
สองดอกไหน
นี่
อะไร ไหนดูซิใช่ไหม มันต้องใช่นี่
ใช่
โอ้
สองดอก
สองดอก
สามดอก
ฮ่า เห็นไหมล่ะ เล็กมาก
ตะมุตะมิ
ยังตะมุตะมิอยู่เลย
ไม่เอาไปเบิ่งซื่อๆลูกนี้
เฮ้ยไปกิน ตรงนี้ก็มีอีกดอกหนึ่งดูสิ เห็ดนี้จะอยู่ลึกเนาะ
อาจจะใหญ่อาจจะเล็กนิดเดียว
ไม่ นี่
นี่
โอ้ หลายดอกโอ้ยังเล็กอยู่
นี่ ไม่เอานะ
สามดอกยังเล็กๆปิดไว้กัน ดูตรงนี้ค่ะ นี่เลย เบบีเนี่ย โอ้ย แน่น ดูนี่ค่ะ โอ้ อันนี้เมื่อกี้แค่นึกว่าก้อนหิน เห็ดสามดอกรวมกัน นี่ สามดอก
ดู
ค่ะเพื่อนๆดูค่ะ อันนี้จะเป็นจุดที่สองนะคะวันนี้จะได้เห็ดเยอะกว่าครั้งที่แล้วนิดนึง โอ้ ดูนี่ค่ะดีใจมากเลย
น่าสงสาร
<laughs> ดีแล้วได้ขนาดนี้ เดี๋ยวเราก็จะไปอีกจุดหนึ่ง นี่เห็ดสวยๆทั้งนั้นเลย ตอนนี้เรามาถึงจุดใหม่นะคะเพื่อนๆ ดูสิแคทเห็นอะไรไม่รู้มัน เอาเก็บ ดูค่ะ
โอ้ โอ้
โห ใหญ่มากเลย ป้าเดินนี่จัดแน่นนะคะทุกคน
แดดร้อนมาก กวางนอนเนี้ย
เมื่อกี้นึกว่ากวางมันเขียง
หน้ามืด
โอ้โห ข้ามไปเลย แค่เดินข้ามไปเลยค่ะดู ตรงนี้ค่ะ เมื่อกี้มันพูนหรือไม่ได้พูนเนี่ย
แตกมาเมื่อกี้
แค่เห็นรอยแตกแล้ว โอ้สวยสวย เออนี่แปลว่าเพิ่งเริ่มออกนะเนี่ย ตรงเนี้ย เนาะ
แต่ไม่ใช่หมายความมันจะมีเยอะนะ ปีนี้มัน
ก็แค่ขอให้มี <laughs> ไม่ได้ขอให้มีเยอะหรอก ขอให้มี ขอให้ได้เก็บ
เมื่อกี้เห็นอีก ไม่รู้ตรงไหน
แถวๆนี้เหรอ
เมื่อกี้เห็นอะไรแตกอยู่
โดนเหยียบแล้วหรือเปล่า ตรงเนี้ย นี่ เห็นไหม โอ้โห โอ้ เห็ดขาวมากเลยอะ เห็ดขาว พี่ลูกบอกว่าเจอเห็ดเมื่อกี้แค่ผ่านมาทางเนี้ย ดอกนี้สิ โอ้ตรงนู้นก็มี โอ้ดอกนี้ใหญ่ไปเริ่มเลยอันนี้แข็งๆเลยค่ะ สวยมาก
นั่นหรอ
เอา ระวังหักเด้อแน่น
โอ้
แน่นมากเลย ดูมือหน่อย
เดี๋ยว
โอ้โห ดูนี่ค่ะ สวยๆดูข้างล่าง
นี่อีกดอกหนึ่ง น่าจะใช่ดูตรงนี้
อันนี้ก็ใช่เหรอ ใช่ไหม ไม่ใช่
ปีหน้าค่อยใช่
<laughs> ที่น่าก็ใช่
ปีนี้ไม่ใช่
ใช่ไหมเอาสองดอก
สองดอก
โอ้ นึกว่าเห็ดมันเน่า เห็ดมันหัก
เนาะเนาะ
โอ้โห
ได้แต่หัว
ได้แต่ดอก สวยๆ โอ้โห
นี่แหละอากาศร้อนๆ
ดูตรงนี้ จะใช่ไหมเอ่ย รอยมันแตกๆอยู่ ไม่ใช่ แค่แตกเฉยๆโอ้ตรงนั้นใช่
นี่หนอน
เสียดายจังเลย ไหนลอง
ใกล้ๆหน่อย
ดูสิ โอ้โหบานเลย ดูนี่ โอ้โหใหญ่นั่นน่ะ
ดอกเดียว ดอกเดียวอิ่มทั้ง
เห็นทางอำเภอเหรอ
<laughs> ตำบลก็แล้วกัน
เขาเรียกอิ่มทั้งครอบครัว
อย่าเวอร์อย่าเวอร์นะ
เดี๋ยวดูสิ
นี่
สวยนะเนี่ย ดอกสวยที่สุดเลยของวันเนี้ย
สวยที่สุดของซอยนี้เนาะ
<laughs> ของวันนี้
แล้วก็เป็นดอกเดียวด้วย
<laughs> ดอกเดียว ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ ครั้งนี้ได้เยอะสุดนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เรามี <laughs> สองอย่างนะคะ มีทั้งเห็ดผึ้งหวานแล้วก็เห็ดเนย เห็ดผึ้งเนยนะคะ ปนกัน แต่เห็ดก็ยังสวยอยู่นะคะ ดูค่ะ อันนี้ก็ยังแข็งๆอยู่กินได้ ไปแล้วค่ะสำหรับวันนี้แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ